ชม วัดพระธาตุเชิงชุมใหม่ครับ วันนี้ ไปยัง
ไปเลยเดี๋ยวไปเก็บของกัน แล้วไปเรื่อยๆไปเก็บของกัน นี่เข้าไปดูตรงนี้ด้วยกัน
คนที่มาจากลอยกระทงนะครับก็จะ
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายไปเรื่อยๆก่อนอยู่ในแถวนี้
มา เวียนเทียนนะครับเดินเวียนเทียน ที่พระธาตุเชิงชุมนะครับ ครับผู้คนก็จะมานะครับ ผู้คนก็จะมานะครับ ผู้คนก็จะมาไหว้พระธาตุนะครับแล้วก็เดิน เวียนเทียนนะครับ เดี๋ยวจะมาตรงมุมนี้ครับ มุมนี้จะสวยนะครับ ต้องดูมุมกว้างๆ ครับสวัสดีครับ พี่อ้วน Channel นะครับสวัสดีครับพี่อ้วน Channel นะครับ สวัสดีครับพี่อ้วน Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เราออกมาจากบริเวณ ริมหนองหานมานะครับ แล้วก็แวะมาที่พระธาตุ เชิงชุมวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัดพระธาตุอารามหลวงนะครับ อารามหลวงนะครับอยู่ ในจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ FC ทุกท่านมารับชมนะครับบรรยากาศในช่วง ค่ำคืนของวันลอยกระทงนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็มา ไหว้วัดไหว้พระธาตุแล้วก็ มาเวียนเทียนกันนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ บริจาคดอกไม้นะครับผู้คนที่มาไหว้ก็จะ หยอดตู้นะครับ หยอดตู้เพื่อที่จะ เอาดอกไม้ไป นมัสการพระธาตุนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ชม ตรงที่เป็น พระเก่าแก่มากที่สุดในพระธาตุนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นพระที่เก่าแก่มากที่สุดเลยนะครับนี่ ให้ดูนะครับ ก็เป็น นี่ครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วครับบูรณะปฏิสังขรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีพระที่เก่าแก่มากที่สุดนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ มีต้นเงินต้นทองครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ ปิดทองนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ปิดทอง ขอบคุณ FC ทั้ง 13 ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของ TC Channel นะครับ ตอนนี้พามาชมบรรยากาศ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ คุณอารอนนะครับ สาธุสาธุนะครับ พี่อ้วนชาแนลก็ให้หัวใจมานะครับ ขอบคุณครับ กกกสเตชันนะครับ ดีจ้าพี่ต่อนะครับ จากหนูนานะครับ หนูนาก็ทักทายมาด้วยนะครับ คุณทองใบนะครับ สาธุค่านะครับ ผมขอบคุณนะครับ เราออกจากวัดพระธาตุเชิงชุม เราก็จะไปต่อที่ เต่างอยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู หนูนะ หนูนะไป ขยับขยายเถอะ เดี๋ยวมันจะดึกมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูภูน้ำลอด ตอนนี้ก็เวลา3 ทุ่มกว่าแล้วนะเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะครับ ดีครับปอต่อนะครับ ช่อง นมเปรี้ยวก็มาด้วยนะครับ มารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ภาพเสียงชัดอยู่นะครับ โอเค ภาพเสียงชัดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมใช้ไมค์มีสายนะครับ สบายเลยทีนี้ พูดเบาๆก็ได้ยินนะครับ สบายเลย เจ๊อ้วนสวัสดีครับ เจ๊อ้วนให้หัวใจมา3 ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ เจ๊อ้วน คนหลายบ่ครับวังเวนนี่
ทำนี้ละ
ทำนี่เนาะคนเข้ามาจากลอยกระทงแล้วแวะมานี่ ปีนี้บ่ได้จัดงานเนาะ เขาไปจัดอยู่ไส
จัดอยู่ไอ้
มองเงิน
ที่ภูพานน่ะ
โอ้
เจ้าบ่จัก
บ่จักเลยครับ
เขาไปจัดอยู่พุ่นแหละ
บ่
ทางไอ้ จัดอยู่ว่าที่ทางภูพานน่ะ
โอ้ พิพิธภัณฑ์
เออจะไปรถคนเต็ม
เขาจัดอยู่พุ่น
นี่อาจารย์มาแต่คุณกับเพื่อน
ครับครับ หนูหน้าเขาจัดอยู่ทางนู้น ไอ้ ครับ มีหน้าทางนี้ถึงได้เงียบ <laughs> อ๋อ เขาจัดอยู่ที่ จัดอีกที่หนึ่งนะครับ พอดีเรามาอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะแวะไปดูอีกที่หนึ่งซะหน่อย ไปดูนะดูนะ ไปอีกที่หนึ่งไป เขาบอกว่าจัดอีกตรงที่นั้น เขาไม่ได้มาจัดที่นี่ โอ้ ต้องชาร์จแบตอยู่นะครับ ลืมไปว่าชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ไป
ตอนนี้เราอยู่หน้าพระธาตุนะคะ ธาตุเชิงชุม สกลนคร ก็วันนี้ก็ ผู้คนก็มาจากไหว้จาก ผู้คนก็กลับมาจากลอยกระทงเนาะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงแล้วก็แวะมาไหว้พระ
ก็แวะมาไหว้
ยังมีคนเยอะอยู่นะคะ สวยงามมากๆค่ะร่มรื่นมากเลยนะคะ เย็นสบาย
มานั่ง ทำจุดมองไกลนะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายอยู่ด้านนอกนะครับถ่ายอยู่ด้านนอก ให้เห็นบรรยากาศด้านนอกเนาะ เนี่ยถ่ายตรงสิงห์เนี่ย ถ่ายตรงสิงห์เนี่ย
สิงเหรอนึกว่าสิงโตเหรอ
กิเลนกิเลน มาเดี๋ยวจะถ่ายให้
ไม่เอาค่อยไม่สวย ก็จะดัน
จะตัดต่อเอาเบิ้งจะทำให้ นะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ เนาะ เดี๋ยวดู
จะเอาแมสออก เสียงมันพูดไม่เพราะยังไม่ต้องใส่แมสพูด
เนาะไม่ต้องพูด
นะ
เวลาถ่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่ช่อง TC Channel เช่นเดิมนะคะ หนูนาดูแลช่องรอพี่ต่อนะคะ พี่ต่อถ่ายวิดีโอให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณพระธาตุเชิงชุมค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะ มาจากลอยกระทง มาจากลอยกระทงที่ริมหนองหานกันเด้อค่ะ โอ้ย เริ่มง่วงนอนแล้ว วันนี้เราออกมาเที่ยวกันนะคะ แล้วนี้น้องเปรี้ยวมาเที่ยวกัน ขอบคุณคุณบุญญาภาค่ะ ขอบคุณคุณเหลาคำแสงแก้วนะคะ คุณลีลา คุณลีลาเจริญรัตน์ค่ะ ขอบคุณเจ๊อ้วนนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณ ผู้ใดอีกเนาะนะคะ ขอบคุณคุณทองใบค่ะ ขอบคุณคุณแอรอนเคคุณพี่อ้วนชาแนลนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ 12 ท่านที่รับชมอยู่ด้วยกันค่ะ อยู่ในจังหวัดสกลนครอยู่นะคะ สวัสดีพี่อ้วนชาแนลค่ะ หัวใจพลังบวกมานะคะ คนเยอะไหมงานลอยกระทงเยอะอยู่นะคะ ไม่มีงานรื่นเริงนะคะ ไม่มีงานรื่นเริงเลย แต่ว่าคนก็เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นจังหวัดเนาะ แล้วก็พื้นที่ก็เหมาะนะคะ ใกล้ใกล้มากๆเลย นะคะก็อยู่ใจกลางเมืองคนก็เยอะนะคะคนเลิกงานคนเลิกงานคนทานข้าวปลาอาหารเสร็จแล้วคนก็มาเยอะมากเลยนะคะ เสร็จแล้วคนก็มาเยอะมากเลยนะคะ เสียงสะท้อนมาเยอะมากเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านค่ะที่ติดตามช่อง TC Channel นะคะ มาช่วยดัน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 ค่ะ ขอบคุณคุณอารอนเคนะคะ มา สาธุด้วยนะคะ อยู่บริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ตอนนี้โฟกัสไปที่ พระอุโบสถนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้เป็นพระธาตุค่ะ ทางพระธาตุก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มี หลายๆโบสถ์นะคะ หลายๆเจดีย์นะคะ โอ้ยหลายๆโบสถ์ไม่มีเจดีย์ เอ้ยอะไรเข้าตาก็ไม่รู้ค่ะ เจ็บตาก็เลย มองไม่ค่อยเห็นกกอกสเตชันดีจ้าพี่ต่อนุนาดีเองนะคะดันพี่ต่อค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะค่ะ สวัสดีพี่อ้วน สวัสดีนะคะ คุณทองใบ สวัสดีคุณอารอนเคนะคะ นมเปรี้ยวก็มานะคะ มาค่ะ มาไหว้พระธาตุกันนะคะ นมเปรี้ยวเป็นยังไงบ้างเนาะมาทักทายพ่อต่อนะคะ ก็หนูนานั่นเองเช่นเดียวกันนะคะ มาทักทายค่ะ ขอบคุณเจ๊อ้วนนิดหน่อยจ้า ขอบพระคุณเจ๊อ้วนนิดหน่อยพี่ต่อยมาตรงพี่ต่อมาลอยกระทงบ่ใช่แล้วค่ะ มาลอยกระทงที่จังหวัดสกลนครนะคะ คุณดีลาเจริญรัตน์ขอบคุณค่ะ ทั้งส้มทั้งแตงโม ทั้งสับปะรดทั้งแมง ทั้งยกนิ้วนะคะ ขอบคุณคุณเหลาคำแสงแก้วจ้า คุณบุญ ญาภาละสะขันนะคะ สวยมากค่ะนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาชมวิว
มาดูเนี่ยวัด
มาชมวิวสิงโต
มาดู มาดูไอ้
พญานาค
ไม่ใช่
เอามาดูพญานาคกัน
เขาเรียกว่าเป็นถ้ำ
นี่หนูนาเห็นพญานาคแวบๆนะคะ ก่อนที่จะไปดูพญานาคดูสิงโต ดูสิงก่อนนะคะ นี่มีสิงสองข้างทางเลยนะคะ สวยสวยนะคะ ตัวใหญ่กว่าคนหลายเท่าเลยนะคะ สิงนี่ เอาแค่ขานี่ก็จะเท่าคนแล้วนะคะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ มีดอกบัวด้วยนะคะ มีบัว อยู่ในสระบัวนะคะ ยาวทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะคะ มาทางด้านนี้มีพญานาคค่ะหนูนาเห็นแวบๆนะคะ เห็นพญานาคแวบๆหนูนามาส่องแล้วรอบนึงนะคะ กำลังส่องอยู่ดีๆ มีคนทักว่าหาหวยเหรอหนูนาตกใจหมดเลยนะคะ
เป็นบ่อน้ำ
<laughs> กำลังส่อง <laughs> กำลังส่องอยู่ดีๆ มีคนทักว่าหาหวยเหรอโอ้ยตกใจหมดนะคะ ตกใจหมดพี่น้องเอ้ย วิตรงนี้วิวสวยจังเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลย
น้ำรอด
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจช่อง TC Channel ค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ
ถ้ามาช่วงกลางวันจะมองเห็น
เอานี่คือเป็นธรรมชาติของต่อธนวัฒน์นะคะ พี่ต่อธนวัฒน์โดยธรรมชาติแล้ว
ช่วงกลางคืน
จะเป็นคนชอบทำอย่างนี้นะคะทำท่องเที่ยวนะคะ
พามาชมอีกทีหนึ่งครับ ทาง
เขาจะถนัดเรื่องเชิงท่องเที่ยวค่ะ มีพญานาคห้าเศียรตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวบูชา นี่แหละค่ะ TC Channel จะถนัดมากเลยเรื่องท่องเที่ยวนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ
รูปเสียน พญานาคห้าเศียร แต่ก่อนไม่มี ได้รับการปฏิสังขรณ์ ทำเป็นองค์พญานาคขึ้นมานะครับเพราะว่า จังหวัดสกลนครเป็นเมืองหนองหานล่มนะครับ หนองหานล่มซึ่งมีประวัติความเป็นมา แบบ ตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะครับ
ทำไมมีสิงห์เยอะจัง
สิ่งนี้ เมื่อก่อนก็ไม่มี
ที่มาของสิงห์อ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า เพิ่งมาปฏิสังขรณ์ทำ ขึ้นมา เมื่อก่อนจะเป็นกำแพงวัดเลย
อือฮึ
แบบ จะ
เป็นกำแพงวัดเหมือนทั่วไปเหรอ
ปิดกั้นความสวยงามของวัด พอมา เจ้าอาวาส องค์ รูปล่าสุดก็คือ ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่เป็น พระอุปัชฌาย์ของ แอดต่อนะครับซึ่ง ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ท่านก็เลยทำการป
แต่ก่อนเจ้าเป็นพุทธใช่ไหม
ฏิสังขรณ์
แต่ก่อนเจ้าเป็นพุทธเหรอ
ปฏิบูรณะ
เออ
ให้สวยงาม นะครับ
ขอบคุณคุณโมบายโมบายค่ะนะคะ
ก็จะมีการเพิ่มมาก็มี
อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะที่วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ
ที่เพิ่มมาก็จะเพิ่มมาเป็นสิ่ง ลึกกิเลนนะครับตรงนี้ด้านหน้านี่ครับ เพิ่มขึ้นมา
มาไหว้พระธาตุเชิงชุมกันนะคะ หลังจากที่ลอยกระทงเสร็จแล้ว ตามพ่อใหญ่ต่อไปจ้าพ่อใหญ่ต่อจะพาไปเบิ่งอะไรนะคะ กิเลนกิเลนเต็มวัดเลย ลานจอดรถกว้างมากเลยนะคะตรงนี้เรายืนอยู่ที่ลานจอดรถ
แต่ก่อนมันจะไม่มีกำแพงตัวนี้กำแพงตัวนี้จะไม่มี
อืม
กำแพงตัวนี้จะต่ำ
อืม อุ้ยสวยจัง
ก็ ไม่รู้เป็นไงก็มาทำเป็นสูงขึ้น
เออทำ
แล้วก็ต้นไม้ก็หายไปแต่ก่อนมันจะเป็นต้นไม้นะ
อ๋อ อืม
แต่ในความคิดของ ผมนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้จะดูสวยกว่าดูร่มรื่นกว่า
อย่างนี้ก็มองมาก็สวย
แต่ดูถ้าเป็น
มองมาก็ไม่
ก็ดูทำให้
ก็ มองเห็นพระอุโบสถเด่นสง่า
ดูเด่นสง่าสวยงาม
ค่ะ
แต่กำแพงก็ไม่ถึงว่าสูงมากเท่าไหร่นะ ก็เป็นกำแพงก็ประมาณถ้าสูงประมาณ100 กว่า ไม่ได้สูงมาก
อ๋อตามพ่อใหญ่ต่อไปอีกค่ะพ่อใหญ่ต่อพาเที่ยวค่ะคืนนี้ เพิ่นถนัดค่ะเพิ่นถนัดเชิงท่องเที่ยวนะคะ งานถนัดของเพิ่น
ก็จะทำเป็นกำแพงต่ำๆเพื่อให้มีรั้วรอบขอบชิดเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ
รั้วรอบขอบชิด องค์พระธาตุไว้ นะครับ
พญานาคห้าเศียรนะคะพญานาคห้าเศียรตอนที่ ก่อนหน้านี้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
<laughs> ก่อนหน้านี้มีคนนั่งอยู่ตรงนี้หนูนาก็มา ยืนไปดูบ่อ
ไปดูด้วย
<laughs> ไปดูบ่อน้ำคนถามหนูนาว่าตก หาหวยเหรอโอ้ยค่อยตกใจหมดเลยนะคะพี่น้อง นะคะในบ่อน้ำนะคะ เอาโอ้ยไปใกล้ไม่ได้นะคะ ไปใกล้ไม่ได้กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เขาไปใกล้ไม่ได้ย่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย คนตกใจเบิดมีคนทวงคอย
ไปทวง
เขาเจ้านั่งอยู่นี่แล้วลักเสานี่เขาบ่เห็นเพิ่นทาแป้งเพิ่นอกโลกอยู่ ใส่หมวกพร้อมหนวดกันยาวๆขาวๆซะแล้ว เพิ่นถามข่อยว่าหาหวยบ่ว่าซั่นเด้
ไป
คนผู้ชาย
ไหนคนไหน
เอาเพิ่นนั่งอยู่นี่แหม
มีในสาย
เอามีอีหลี
ไปแล้วบอก
ไปแล้ว
เป็นคนหรือเป็นหยัง
เป็นคน
ไป
เพิ่นนั่งอยู่นี่ เพิ่นนั่งอยู่นี่ทาแป้งขาวๆเป็นผู้ชายบ้านกลางคนทาแป้งขาวๆกลางคนเกือบใหญ่เติบแล้วว่าแม่นกลางคนหน่อยนี่นั่งอยู่ข้างขอนนี่
ใครก็บ่เห็นจ้ะ
เอาข่อยย่างมาเพิ่นถามข่อยว่าข่อยไปหาที่แรกข่อยบ่เห็นเพิ่นข่อยย่างมานั่นข่อยก็เลยไปส่องบ่ข่อยก็ไปส่องบ่ข่อยก็ไปนับหัวเศียรนาคว่ามีจักหัว1 2 3 4 5เอานาคเจ็ดนาคห้าเศียรตัวนี้บ่แม่นนาคเจ็ดเศียรเขาว่าจังซี่ นาคห้าเศียรตัวนี้เขาว่าจังซี่แต่ว่าในใจเขาว่านาคเจ็ดเศียรบ่แม่นนาคเจ็ดเศียรเขาก็คิดจังซี่บ่ เขาก็ส่องเบิ่งน้ำในบ่อ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าหาหวยบ่ว่าซั่นข้อยก็ตกใจเหลียวมาถ้ายืนนั่งอยู่นี่นั่งอยู่ข้างค้อนนี่หน้าขาวๆหนวดขาวๆใส่หมวกดำๆน้อยๆ
แล้วเราย่างไปสายไปเนี่ย
ข้อยก็บอกว่าบ่ค่ะบ่ได้
แล้วแกเดินไปไหน
บ่ไปไสนั่งอยู่นี่กับหมอง
แล้ว จะหายไปไหนล่ะทีนี้
บ่หายคนนี้ไปเลย
ใครหนีไป
<laughs> ข่อย <laughs> เพิ่นก็นั่งอยู่หม้องเก่าแล้วข่อยเหลียวมาเบิ่ง
ไปต่อ
ข่อยเหลียวมาเบิ่งเพิ่นข่อยก็เลยว่าบ่ค่ะนับเบิ่งเศียรนาคเขาว่าจังซี่
ไปแล้ว4 ทุ่มแล้ว
หาเศียรเด้อค่ะ <laughs> ข้อยก็ไปอาดลาดเลยก็ตกใจ <laughs> เบิ่งแล้วว่ามันคนข้อยก็หนีไปอาดลาดเลย แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือทาแป้งขาวๆแล้วก็หนวดยาวๆขาวๆ <laughs> หนวดแหลมๆยาวๆคือนาคนี่ล่ะว่าอ้าวว่าแล้วก็ได้ หนวดคือ แล้วก็ใส่หมวกน้อยๆดำๆใส่หมวกน้อยๆดำๆอีหลีเป็นผู้ชายนั่งพับเพียบอยู่ นั่งพับเพียบเอาขาย้อนลงขาหนึ่งขาลงย้อนลงกับแท่นนั่นน่ะ ข้อยเมื่อยก็ตกใจก็ไปอาลาเลยแหล้ว ข้อยเบิ่งคักอยู่จนข้อยได้เว้านำเพิ่น แต่ว่าข้อยบ่อยู่เว้านำเพิ่นโดน ข้อยหนีไปก่อน อีหลีได้มีบ่ ฮะ มี <laughs> มีบ่พ่อใหญ่ต่อ
เอา
เจ้าเชื่อว่าจั่งใดเจ้าอยากหัวข้อยบ่
ไป
เจ้าอยากหัวข้อยติ
ลงลงลง
เอาคุยกับ FC เจ้าก่อนจังลง
ครับขออนุญาตลงเพียงตรงนี้ก่อนนะครับ
หาพูนหันไปพระธาตุพูน
เราต้องไป
สิลงก็หันไปธาตุพุ่นหันไปพระธาตุพุ่น
นะครับ
ลงดี
โอเค เราต้องไปที่อื่นต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของ TC นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ